สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนเมษาปีหกห้ากันนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนนะคะ ไพ่ตัวตนเป็นไพ่ กษัตริย์ถือเหรียญอยู่ แสดงว่าคนเกิดวันอาทิตย์ตอนนี้ ลึกๆตัวตนตัวเอง อยากจะสร้างแบรนด์ตัวเองนะคะ อยากจะทำธุรกิจ อยากจะหาเงินก้อนใหญ่ๆสักก้อนหนึ่งนะคะ คนวันอาทิตย์จะ มาในลักษณะตัวเนี้ย ลักษณะของทางด้านวัตถุ อยากจะหาเงิน อยากจะมีเงิน อยากจะประสบความสำเร็จ ทางด้านการเงินหรือความสำเร็จในชีวิตนะคะ แต่เรามาดูว่า ตัวตนของตนเองอ่ะ ตอนนี้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีความกลัวนะคะ มีความกลัว มีความกลัวว่าจะทำไม่สำเร็จ หรือไม่กล้าที่จะ เปิดเผย ตัวตนของตัวเองนะคะ ไพ่จะบอกว่า คุณ มีความพร้อม แต่คุณไม่กล้าที่จะแสดงออกนะคะ แล้วก็ จิตใจลึกๆของคุณน่ะนะคะ ของคุณน่ะ คุณเก่ง คิดว่าตรงเนี้ยไพ่บอกว่าคุณเก่ง คุณมีความสามารถ แล้วแต่คุณไม่กล้าที่จะเอาพลังงานความสามารถของคุณมาโชว์ให้คนอื่นได้เห็น คุณมีความสามารถแน่นอน ขอให้คุณ โชว์ความสามารถของตัวเอง กล้าพอที่จะเอาความสามารถของตัวเองโชว์ออกมา ตรงเนี้ย ขอให้คุณดึงเข้ามา ถ้าคุณดึงเข้ามาสำเร็จเนี่ย ตรงเนี้ยไพ่บอกว่าการเงินที่คุณคาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จ แล้วก็เรามาดู ถ้าคุณทำได้ ถ้าคุณทำได้ ขึ้นได้ ขึ้นไพ่คิงถือดาบ คุณประสบความสำเร็จ โดยคุณอยู่ในระเบียบวินัยนะคะ อยู่ในระเบียบวินัย สร้างกฎเกณฑ์เป็นขั้นเป็นตอน ก็ไม่ยอมแพ้ ถือว่า คุณประสบความสำเร็จนะคะ คุณทำได้นะคะ คุณทำได้ แล้วตอนนี้คุณมีความพร้อมมากนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ คุณมีความพร้อมในทางด้านหาข้อมูลทฤษฎี ตอนนี้คุณมีความพร้อม คุณทุ่มเท ทุ่มเทมาก ทุ่มเท คุณมีความพร้อม ที่จะทำอะไรบางอย่าง ตอนนี้คุณมีความพร้อม นะคะ ความพร้อม ภายในคุณมีความพร้อม หาข้อมูลพร้อม อะไรพร้อมทุกอย่าง แต่ไพ่สรุปสุดท้ายหมายความว่าตัวคุณเอง ไม่กล้าที่จะเริ่มต้น ไพ่อันนี้บอกว่าคุณไม่กล้าที่จะเริ่มต้นโชว์ตัวเอง แสดงศักยภาพของตนเองนะคะ ตรงนี้ไพ่จะสื่อลักษณะประมาณนี้ ไพ่ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไพ่ทั้งหมด สื่อให้เห็นว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ตั้งเป้าไว้สูงมากว่าจะประสบให้ตัวเองประสบความสำเร็จ แต่ภายในจิตใจของตัวเอง ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะออกมาเปิดเผย ความรู้สึกของตัวเอง ให้คนอื่นได้รู้ได้ทราบนะคะ ถ้าขอ ขอให้คุณเกิดวันอาทิตย์ลงมือทำอย่างเดียวนะคะ ลงมือทำให้เริ่มต้นทำลงมือทำให้เริ่มต้นทำและโชว์ตัวเอง เพราะไพ่ตัวนี้ไพ่ The Sun สรุปไพ่ The Sun หมายความว่า คุณต้อง ออกมาให้คนอื่นรู้จักตัวเอง หรือสร้างแบรนด์ให้ตัวเอง แล้วก็อยู่ในระเบียบอยู่ในกฎเกณฑ์อยู่ใน วินัยของตัวเอง ถือว่า เดือนเมษาเนี่ย คนเกิดวันอาทิตย์ขอให้เริ่มต้นเลย ถ้าคุณได้เริ่มต้น ถือว่าคุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ การทำนายทายทักนะคะ เป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ